เก่งมาก ไม่ร้องอย่าเก่งนะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับเรามาที่นี่ทำไมเราพาเด็กๆมาฉีดวัคซีน เด็กนั่นเองนะครับเขาจะได้ไปโรงเรียนกันได้สักทีหนึ่งอยู่แถวบ้านมา <laughs> ปี2 ปีละอ่ะตอนนี้เดินไปเดี๋ยวเข้าทางประตู1นะครับ อันนี้เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครอง <laughs> อันนี้พวกเราเพิ่งจะเคยเข้ามาครั้งแรกเลยนะที่ศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อเนาะเป็นไงตื่นเต้นเปล่า
กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่เจ็บนี่ดูสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเตรียมพร้อมเลยนะ นี่ที่นี่เขากำลังปรับปรุงนะครับแล้วก็ระหว่าง ทางเข้าแอร์เย็นเฉียบเนี่ยเห็นรถอย่างนี้เนี่ยเขาเป็นร้านค้านะ ร้านค้าทางด้านนู้นนะ ก็มีทางเฉาก๊วยแล้วก็ มี อะไรนะของทอดขนมอบกรอบต่างๆเนี่ยเขาจะใส่รถขาย อันนี้เป็นไว้สำหรับโชว์นะครับ อันนี้เป็นรถขาย ขนมนะครับเนี่ย
ดูได้เลยนะคะ
มาต้องมานั่งกรอกเอกสารก่อนนะครับมาช่วยเตี่ยกรอกเอกสารหน่อย ไปแล้วครับอันนี้เราไป เมื่อกี้กรอกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปทางจุดที่2นะครับนี่ระหว่างทางเขาจะมีผลงาน เด็กนักเรียนไม่ใช่ดิก็ผลงานของพวกหนูเนี่ยที่มาฉีดยาแล้วเขาก็มาแปะเข้าไว้ ตกแต่งสถานที่ได้ดีมากนะครับลดความตึงเครียดให้กับเด็ก เดินตามเส้นสีเขียวนะครับนี่โอ้เยอะแยะเลย เนี่ย <laughs> เนาะ ป่ะ ตรงนี้คือจุดฉีดนะครับเพราะว่าบ้านเราลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วก็เลือกเอาเลย เห็นไหมจะได้ยินเสียง <laughs> อ่ะ โอเคโอเคโหต้องช่วยกัน ยกใหญ่อ่ะ เห็นไหมเสร็จแล้วแป๊บเดียวเห็นไหม เป็นไงบ้าง ไปแล้ว ใกล้ถึงคิวแล้วนี่ดูสไปเดอร์แมนของเรานี่เห็นไหม อ่ะนั่งเลย นี่คนเก่งของเรา คนเก่งของเราครับนี่ดูการ์ตูนดูการ์ตูนดูการ์ตูน โอ้เก่ง
มันจะรู้สึกแบบนี้แหละ
<laughs> น้องปันผลบ้าง <laughs> ไม่กลัวนี่อันนี้ดูการ์ตูนเนี่ยเขามีการ์ตูนด้วยเนี่ยการ์ตูนเห็นไหมเนี่ย
ไม่ร้องอย่าเก่งนะ
เอาเลย เห็นไหม เก่งเก่งเก่ง เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเจ็บป่ะ
มันนั่งรอ
นิดนึง <laughs> พูดไม่ออกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสังเกตอาการที่จุดที่4นะครับนี่นั่งสัก30 นาที วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ นี่ แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่แล้วคนเยอะ
แขนหนู
ฮะ
แขนหนู
<laughs> เดี๋ยวไปนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันดูการ์ตูนนะเห็นไหมนะนี่เขานั่งรอดูอาการนะครับ มีระบายสีระหว่างรอนะครับนี่ให้เลือกลายเอาเลย
ใช่
เป็นสีเทียนนะแล้วเขาจะเอาไปแปะกำแพง มันเหมือนอะไรนะ
มันเหมือนหยิก
เหมือนหยิกเหรอ
เวลาฉีดแบบเวลาฉีดมันจะเจ็บ
มดกัดนิดหน่อย นี่หนูจะวาดรูปอะไรครับ Baby Playtime
ปั๊บปี้เพทาม
อ๋อ Poppy Playtime <laughs> เอาให้สวยเลยเดี๋ยวเขาจะได้ไปแปะ
ว่าจะว่าอะไร
<laughs> อะไรก็ได้เอาเหอะ ไหนถกแขนเสื้อให้ดูหน่อยสิ
เอาแขนเสื้อ
ขอดูหน่อยโอ้โห นิดเดียวเห็นไหมเนี่ย
มีขึ้นโชว์
แค่สะกิดสะกิด
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้นะครับ
เออ
หนึ่งสองไม่ต้องเอียงก็ได้
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง เนี่ย เขาบอกว่า ด้านเนี้ยที่หนูฉีดมาเนี่ย หลังจากฉีดแล้วเนี่ย ห้ามยกของหนักนะรู้เปล่า ไปปั่นจักรยานจับแฮนด์จับอะไรเงี้ยแล้วแบบมันอาจจะยกอะไรเงี้ย
ล้ม อันนี้
มันออกกำลังกายเยอะไง ฉีดแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนนะ แล้วก็พยายามอย่าไปใช้แขนที่หนูฉีดอะ สักวันสองวันอะเดี๋ยวก็ไม่มีอะไร
ครับพี่แผลเสร็จแล้วครับ
ไหน โอ้โห
นี่เสียงรถไฟ
ฮักกี้ฮักกี้เหรอ ฮักกี้ Poppy Playtime โอ้โห
เสียงรถไฟ
หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะนะไหนดูของปันผลสิ โอ้โห
ส้มที่มีหยดน้ำ
ของปันผลทำไม
ส้ม
วาดซะสวยๆอ่ะ
โด
ฮะ อะไรนะไม่เอาไม่ใช่รูปนี้เหรอ
ส้มที่บีบออกมาแล้วก็เป็นน้ำ
เหรอ ไอเราก็นึกว่าวาดสวยดูดิเนี่ยมีคุณก็วาดสวยเนี่ยวาดอะไรเนี่ย
อะไร
ตัวโควิดเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะ
อ๋อหนูวาดอันนี้ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เลยเวลามาประมาณได้สัก45 นาทีแล้ว เป็นไงบ้าง มีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นไหมคลื่นไส้ ปวดมีไข้มีไหม มีเปล่ามีเปล่าไม่มีเนาะ
เจ็บแขน
อ๋อต้องมีก็มีเจ็บแขนนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้สึก <laughs> เตรียมแซมบักไว้เรียบร้อยแล้ว นะก็หยุดใช้แขนซ้ายไปสักพักหนึ่งแล้วกัน นะ ท้ายนี้เดี๋ยวเราก็ฝาก ไว้แล้วกันนะครับว่าใครยังไม่ได้ฉีดนะมาฉีดนะจะได้ มีภูมิป้องกันเข้าไว้นะเวลาไปเรียนจะได้แบบ โรงเรียนเปิดจะได้ไปเรียนกันได้สักทีหนึ่ง เดี๋ยวเราฉีดเข็ม2ก็ครั้งต่อไปก็เดือนน่าจะประมาณเดือนเมษาได้เนาะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงจะเป็นเข็ม2เลยไหมยังเดี๋ยวยังไม่เรายังไม่ได้ตัดคลิปอีกเยอะเลย <laughs> โอเคไปบ๊ายบายบ๊ายบาย